ครับนี้ช่างท๊อปโมดิฟายก็ติดตั้งจอ Android นะ เดี๋ยวเราพาไปดูจอ Android นะ อ่านะครับจอ Android Android เก้านิ้วนะครับ อ่า isuzu สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้เนาะ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นเลย เรารอลูกค้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าของก็ จะรกๆหน่อยนะครับ สนใจก็มาติดตั้งได้นะครับผม มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขาเดินหน้าเข้ามานะครับ พี่สวัสดีครับ เที่ยวหน้าเข้ามาเลยครับ ก็ติดตั้ง
ผมโทรไป ด่าแฟนเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไฟเพดานนะครับ
ไม่ผมเช็คไงว่าเฮ้ยตั้งแต่ก่อนนี่กล้องหลังมัน
อ๋อ อ่านี่ครับไฟเพดานครับ
ปีหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ การหนึ่งปีอันนี้เป็นหลอดเดิมนะครับสีแดงเนาะ
ครับพี่
อันนี้เป็นหลอดใหม่นะครับนะครับหลอดใหม่เป็นแบบนี้เลยตรงรุ่นเลยครับ
ครับพี่
เสียบเข้าคือได้เลยไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับ
ครับพี่
อ่า โอเค
ผมก็ทำ
ก็เปิดฝาครอบลงมานะครับเอาพลาสติกงัดเนาะ งัดออกมาแล้วก็ใส่หลอดใหม่เข้าไปเลยนะครับไม่ยากนะ งัดออกมาแล้วก็เอามือเอาผ้ารองมือเลยนะครับเพราะว่าหลอดเดิมนี่เปิดเว็บเดียวก็ร้อนมากเลยนะครับ ลองหลอดเสียบหลอดใหม่เข้าไปเนาะถ้าไม่ติดก็สลับฝั่งแค่นั้นนะครับ ไม่ยากเลยตรงนี้ เสียบเข้าไปเสร็จก็ปิดฝาครอบ ฝาครอบแล้ว test test เปิด test ปิดดูนะครับปกติไหมครับปกติโอเคด้านหลังก็งัดออกเหมือนกันนะครับเสียบเข้าไปตรงร่องนะ ดึงออกมาเลย ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็โยกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับลองโยกดูนะมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มัน ให้ตัวได้นะครับแล้วก็หลอดใหม่เสียบเข้าไป ยัดยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองเปิด test ดูแล้วหมุนมาตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครอบ แค่นี้เลยครับง่ายๆเลยเนาะสนใจก็สั่งมาได้ครับตัวนี้เนาะ ปิดประตูเข้าไปมันจะค่อยๆดับนะครับ
ครับ
มันจะค่อยๆรีดับ
ผมตั้งไว้อยู่พี่
อ่าจะรีรีดับ พอเราเปิดรถปุ๊บ
โอ้ อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเหมือนกันเลยมันจะค่อยๆรีดับ
ผมนึกว่าเป็นแค่นี้อย่างเดียว
อ่า เป็นทั้งหลังเลยครับทั้งหมดสามหลอดเลย
โอ้ข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่ครับเรามาเริ่มงัดจอออกมาเลยนะครับติดตั้งจอ Android เก้านิ้ว ก็ผ้ารองนะผ้ารองงัดงัดงัด เอาพลาสติกงัดนะครับพลาสติกสำหรับงัดรถเนาะรถคันไหนไม่เคยงัดนี่ยากมากนะบอกเลยถ้าใครไม่เคยทำนี่ยากมากแน่นมันแน่นนะครับ คลิปมันดูด ก็ ใช้ความพยายามนะครับงัดออกทีละฝั่งเนาะ ฝั่งนี้ออกแล้วก็ฝั่งนี้เสียบไว้นะครับก็งัดงัดไล่ไล่ไปเรื่อยเนาะ สำคัญคือต้องเอาผ้ารองทุกจุดนะครับออกมาแล้ว ก็ถอดปลั๊กออก แล้วก็ ขันน็อตน็อตจะมี สี่ตัวนะครับเอากิ๊บออกก่อนก็ได้ กิ๊บมันจะคาอยู่นะครับ อย่าลืมถอดออกให้หมดทุกตัวนะครับถ้ามันคาอยู่เนาะ เราก็เอามาเสียบใส่ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เอาน็อตออก แล้วก็ถอดปลั๊กถอดปลั๊กออกให้หมดเลย นี่เป็นจอเดิมนะครับ นี่ก็ เอาครอบจอเดิมนะครับตัวครอบนะ เพราะว่าเราต้องใช้ครับตัวครอบตัวนี้เนาะเอาจอใหม่เข้ามา ใส่ เป็นปลั๊กปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ตัดต่อสายไฟเลยเนาะ ตรงรุ่นเสียบเสียบใส่ได้เลย ของ isuzu มีนี้มีกล้องถอยด้วยนะครับคันนี้เอากล้องถอยด้วย เพราะว่ามีกล้องเดิมอยู่แล้วเราก็ต้องซื้อตัวแปลงกล้องมาต่างหากนะครับ ถ้าคันไหนไม่มีก็สามารถเพิ่มเติมได้เลย ก็เสียบเข้า เสียบเสร็จก็เทสก่อนนะครับเทสก่อนทุกอย่างติดค่อยประกอบนะ เราก็เอาเทปผ้ามาพันให้นะครับพันเผื่อมันกระแทกอะไรเงี้ยครับเอาเทปดำพันที่เป็นตัวตัวปลั๊กไม่ได้ใช้นะครับเทปดำพันก่อนนะครับ พันเก็บไปก่อนเนาะ พันปิดปิดรูปลายมันไว้นะครับ ค่อยเอาเทปผ้ามาพันอีกที เพื่อเวลามันสั่นมันอะไรเงี้ยมันจะไม่ไปแทกกับตัวคอนโซลรถ มันจะทำให้เกิดเสียงนะครับเนี่ยเป็นเทปผ้าไหม เราพันพลาสติกไว้นะครับ หรือใครมีก็เอาเอโลเทปก็ได้ครับเป็นโฟมๆอ่ะ มันจะช่วยเวลารถตกหลุมตกอะไรเงี้ยมันไม่ไปกระแทกกับตัวอื่นเนาะบางทีไม่พันเนี่ยมันไปกระแทกกับตัวอื่นมันจะทำให้เกิดเสียง น่ารำคาญนะครับเวลาเราขับรถนะ พันเก็บสายไฟ อันนี้ก็ จอ Android นะครับหาวิธีเล่นเนาะถ้าพี่อยากแบ่งสองหน้าจอนะครับ กด นำทางนะครับแมป นี่ก็ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับว่าเน็ตเราช้าเราเร็วเนาะ เน็ตเราช้าเราเร็วขึ้นอยู่กับเน็ตเลยตัวนี้ ไปไหนดีกทมเนาะ
อ๋อพิมพ์เลยใช่ไหม
ก ทมใช่พิมพ์เลย ก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเราพี่
อ๋อ
กทม พูดง่ายๆก็โทรศัพท์เลยอะเครื่องหนึ่งเลย อ่าครับ สองจอเรากดตัวนี้ปึ๊บ อ่ามาแล้วอ่าเห็นไหมปึ๊บสองจอนะครับ อ่า GPS เนาะกดแช่แล้วก็ลากมาปึ๊บ วาง อ่า GPS ฝั่งนี้ แล้วก็ YouTube ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ YouTube
อ๋อ
อ่าต้องรอสักพักเลย นี่พี่โหลดอะไรมาบ้าง
โหลดอย่างเดียวหนัง
อ๋อโหลดหนังเลยเหรออ่า YouTube ก็เพลง เพลงเดิมที่เราฟังเมื่อกี้ อ่าครับ ครับ
มันจะบอดเลยเหรอ
ใช่ อ่า
ผมมันจะขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะขึ้นเลยครับเร่งเสียงผ่อนเสียง
จะเปลี่ยนเพลง
เร่งเสียงเปลี่ยนเพลงก็ได้ปกติ control พวงมาลัยก็ได้ปกติเลย
อ๋อ
อ่าครับ อ่า เปลี่ยนเพลง เห็นไหมจอก็จะไปแล้ว อ่า อ่าครับเปลี่ยนเพลง
ถ้าเราจะออก
ย้อนกลับ
เราก็กดนี่เลย
นะครับ อ่ากดรูปบ้านเลยครับออกอ่ากดออกปุ๊บอ่าออกมาหน้าแรก
บ้านเลยปุ๊บ ถ้าเราอยากล้างเราก็ลูกบ้านอ๋อ
ล้างก็ล้างก็ตัวนี้อ่ะแล้วก็ล้างหนีเลย
อ๋อ
เนี่ย นะครับบาทแล้วแล้วกดลากให้เต็มจอ อ่ะ ลากมาให้เต็มปุ๊บ ก็เต็มจอเหมือนเดิม ถ้าล้างแล้วก็กดตัวนี้อีก อ่าล้างให้หมดเลยปุ๊บอ่านี่คือล้างหมดแล้วอ่าครับ
อ๋อ โอเคพี่
สงสัยอะไรให้ถามผมเลย
ยังไงพี่ผม
<laughs> อันนี้ฟิล์มพี่หลอกก็ได้นะ
อ๋อไม่ต้องหรอก
อ่าไม่ต้องกันลายเนาะ
ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้
เป็นติดกล้องนะครับแบบไม่ใช้ที่ดูกระจกนะครับอ่าอันเก่าเราถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วมาใส่อันใหม่นะครับ แดดร้อนๆนี่ไม่หลุดนะครับอันนี้แล้วก็เป็น แบบไม่ใช้ที่จุดบุหรี่ของรถนะครับแยกออกมาใช้ฟิวแท็บนะครับอ่าแล้วก็ หางปลาขันลงกาวนะครับอ่าไม่ตัดต่อสายไฟรถแม้แต่เส้นเดียวเลย เราเก็บสายกล้องให้ดีเลยนะครับแล้วคันนี้ก็ติดจอด้วยเนาะ อันนี้ลูกค้ากำลัง login อีเมลนะครับ isuzu ตัว Z นะครับสองพันยี่สิบ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่จุดบุหรี่ของกล้องเนาะเรามาซ่อนไว้เลยนะครับ เราไม่เสียบที่เดิมนะใส่หางปลานะครับลงกาวให้อย่างดีนะครับใส่โครงเหล็กเลยนะ ก็ใช้เป็นฟิวแท็บเลยนะครับนี่ครับเสียบกล้องไว้ตรงนี้เลย ใช้ฟิวแท็บไม่ตัดต่อสายไฟรถนะครับตัวนี้นี่ครับติดไฟเพดานนะครับไฟเพดานสีไอบูนะครับแล้วก็จอ Android นะครับ จอ Android เก้านิ้วครับตรงรุ่นเลยตัวนี้เนาะ เป็น isuzu ตัว Z นะครับแล้วก็ติดตัวห้อยกล้องนะครับแบบไม่ใช้ดูกระจกแดดร้อนๆไม่มีหลุดนะครับตัวนี้เนาะ อ่าแล้วก็ใช้แบบไม่ใช่ที่จุดบุหรี่ของรถนะครับ อ่าก็ซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ใช้จุดบุหรี่ของรถเลยนะครับ ใส่ฟิวแท็บนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟไม่ได้เส้นเดียวนะครับอ่ามานี่เลย อ่าติดอ่าจอ Android นะครับ เก้า นิ้วครับ isuzu สองพันยี่สิบ นะครับปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็ไฟเพดานนะครับ แล้วก็ติดกล้องแบบไม่ใช้ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ติดกล้องแบบไม่ใช้ตัวดูดกระจกนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับ
สนใจอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อตามนามบัตรได้เลย ล็อคฝาท้าย กล่องกันไฟย้อนกล้องบันทึกหน้าหลังเซ็นเซอร์กะระยะอะไหล่ประดับยนต์ ไฟ LED หรี่เลี้ยวเบรกถอยป้ายไฟป้ายเชียร์ GPS ติดตามรถสตาร์ทรีโมท push start โซล่าเซลล์นะครับ ก็สอบถามได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ